แปดสิบ วัตต์ แผงขนาดไหน แผงแค่นี้ ให้ดูขนาดแผงนะครับ สวัสดีครับวันนี้ร้าน The Solar Cell นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโคมไฟตุ้มขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็คือตัวรุ่น โอ เอส หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ ตัวที่วางอยู่ข้างผมตัวนี้ นี่ ตัวนี้คือตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ เป็นโคมไฟตุ้มโซล่าเซลล์แบบมาตรฐานก็คือ ตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นแผงขนาดมาตรฐานนะครับ ก็ประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ก็ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีสายมาให้ประมาณ สี่ เมตรนะครับ พร้อมกับแจ็คกันน้ำ ตัวนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ในหนึ่งชุดที่ลูกค้าจะได้รับไปนะครับ ก็จะมีตัวโคมโซลาร์เซลล์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ชุดแผงพร้อมกับขาตั้งนะครับ ขาตั้งแผงแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดรีโมทนะครับ ชุดอุปกรณ์ก็จะเป็นรีโมท ชุดพุกหางปลา แล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูฟังก์ชันการทำงานของอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือแนะนำการใช้งานหนึ่งอันนะครับ พร้อมกับ คิว อาร์ Code ของทางร้าน ซึ่งจะช่วยเหลือลูกค้าในกรณีต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวิธีการให้นะครับ ดังนั้นในกล่องของโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับ ก็จะมีทั้งโคมแผงนะครับ ชุดสำเร็จ ลูกค้าสามารถนำไปเสียบสายแล้วเอาแผงตากแดดเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ได้ทันทีนะครับ ก่อนการใช้งาน หรือลูกค้าจะติดตั้งแล้วพร้อมใช้งานเลยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าโคมไฟทุกโคมของทางร้านเราได้ทำการทดสอบก่อนบรรจุให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาสั่งซื้อดูดีๆนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ให้มันทำงานอัตโนมัตินะครับ ตอนกลางคืนเปิดไฟติดเอง ตอนกลางวันให้มันชาร์จนะครับ ดังนั้นเราต้องซื้อชุดสำเร็จแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าไปเจอชุดแบบนี้นะครับ เห็นหน้าฉากเป็นแบบนี้ แต่พอสั่งซื้อมาลูกค้าของเราได้แบบไหน ลูกค้าเราได้ตัวนี้มาครับ แปดสิบ วัตต์ แผงขนาดไหน แผงแค่นี้ ให้ดู ให้ดูขนาดแผงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็บอกว่าเขาหลอกนะครับ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ดูก่อนสั่งว่าไอชุดโซลาร์เซลล์ที่เราจะสั่งมานะสั่งมาใช้งานได้อย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้มันทำหน้าที่เพียงแค่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเวลาเราจะใช้งานเราก็ต้องไปกดสวิตช์เปิดทุกครั้งนะครับ แถมมันยังกันน้ำไม่ได้ด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับ อย่าพลาดสั่งมานะครับ ถ้าเราต้องการ ชุดมาตรฐาน เราก็ต้องดูว่าชุดโซลาร์เซลล์ที่เราจะสั่งนั้นเป็นชุดมาตรฐานหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์อะไรให้มาบ้าง ขนาด ของอุปกรณ์สำคัญมาก ดูเลยในรายละเอียดก็จะระบุอยู่ว่า ขนาดของแผงเท่าไหร่นะครับ ขนาดของตัวโคมเท่าไหร่ ให้กำลังแสงเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็สามารถดูได้คร่าวๆนะครับ เมื่อเราจะสั่งซื้อสินค้าหรือจะสั่งซื้อโคมไฟสักตัวหนึ่งนะครับ โคมไฟตัวนี้ไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลย ไม่ได้ใช้ไฟบ้านสักบาทนะครับ เราไม่ต้องจ่ายค่าไฟ เราชาร์จด้วยแสงแดดล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังอีกครั้ง เราชาร์จด้วยแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้น ตัวนี้คุ้มมาก แบตเตอรี่ด้านในเป็นแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็เป็นแบตรุ่นใหม่ อายุการใช้งาน ดีขึ้น การเก็บพลังงาน การชาร์จ การจ่ายไฟดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ โคมไฟตุ้มโซลาร์เซลล์ แบบกันน้ำตัวนี้เป็นตัว โอ เอส หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถโทรตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือเบอร์ที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ แจ้งความประสงค์เลยว่าต้องการโคมไฟตุ้ม หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แบบกันน้ำนะครับ ทางร้านก็จะ ขอข้อมูลลูกค้าเพื่อที่จะส่งสินค้าไปให้ สามารถชำระเงินปลายทางได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้กันนะครับ ว่าอุปกรณ์ต่างๆของมันใช้งานไง เดี๋ยวมาดูกัน คลิปต่อไป เปิดให้ดูแน่